เล่นในบัญชีของผมผมเอาบัญชีไหนเข้าไปผูกเล่นในเว็บพนันก็ต้องเช็คใน statement ของผมคือผมยื่นทางให้กับทางตำรวจไปหมดแล้วครับ
ครับทีนี้การที่เราคบหากับตังเกณฑ์มาหลายปีเนี่ยอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยห้าปีที่คบกันมาเนี่ยเรา
ครับ ครับ
แล้วเล่นเหมือนกันด้วย คือบอยไม่เคยเข้าไปดูในในบัญชีการพนันของของเกณฑ์เลยเหรอใน
ของ
account ของเขาเลยเหรอ
มันเข้าไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นชื่อใครชื่อมันผมผมไม่รู้จัก account ของเขาไงครับ
ครับแล้วแล้วตัว
แล้วจะเข้าไป
อ่ะไม่เป็นไรตัวตัวบอยเองเนี่ยเล่นเล่นประมาณเท่าไหร่หนักไหม
ครับ ผมก็แค่หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นนะโอเค
ครับ
เอ่อบอยเคยไปวัดไร่ขิงไหมครับ
เคยครับเคยไปแก้บนครับ
แล้วไปกับเกณฑ์ไหม
ไปกับเกณฑ์ไหมก็เคยไปกับเกณฑ์ครับ
บอยเคยเจอเจ้าอาวาสใช่ไหมฮะ
ผมไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยเจอนะโอเคเกณฑ์เกณฑ์เคยบอกไหมครับว่าตัวเขาเองรู้จักกับเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง
ใช่ เขาเคยบอกว่าเออเขาเป็นลูกศิษย์อ่าวัดไร่ขิงโรงเรียนวัดไร่ขิงแล้วเขาช่วยงานอ่าทางวัดอะไรเงี้ยครับก็คือแบบถวายภัตตาหารอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยเขาไม่ไม่ได้พูดถึงเลยใช่ไหมฮะ
อ่าแล้ว ไม่ครับ
เออบอยเคยเห็นเกณฑ์ใส่แหวนวัดไร่ขิงไหมครับ
เคยเห็นใส่แหวนวัดไร่ขิงไหมผมไม่เคยเห็นเขาใส่นะครับพี่
ครับแต่เขาจะเขาจะมีเขาเคยเล่าให้ฟังไหมครับว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยก็คือหมายถึงตัวเจ้าอาวาสเนี่ย
แต่แต่ผมเห็นผมเห็นว่าเออแบบมีสร้อยวัดอะพี่สร้อยอะก็คือเป็นสร้อยสร้อยประจำรุ่นของโรงเรียนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอะ
ครับ
ที่เขาแจกมาตามโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ยผมไม่มั่นใจอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพี่
ครับที่พี่ต้องถามเรื่องแหวนเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนกับทางท่านเจ้าคุณแย้มนะท่านบอกว่า
มัน อ่า
เนี่ยเอาแหวนต่อไปถ้าเกิดเดือดร้อนเอาแหวนเนี่ยมาแล้วบอกลูกศิษย์วัดไร่ขิงเดี๋ยวมีอะไรจะช่วยทุกอย่างอันนี้พอจะทราบเรื่องนี้ไหม
ผมไม่ทราบจริงๆพี่เรื่องเนี้ย
อ่าเรื่องเงิน
แต่แต่ผมได้ข่าวมาว่าแหวนเนี่ยก็คือเขาจะออกเป็นรุ่นรุ่นไม่ใช่หรอพี่วัดไร่ขิงอ่าโรงเรียนวัดไร่ขิงที่อ่ารุ่นนี้จบรุ่นนี้เขาก็จะออกแหวนมาอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ที่ผมเคยได้ยินมานะ
ครับโอเคเรื่องเงินเนี่ยในมุมของตัวบอยเองรู้มากน้อยแค่ไหนว่าเกณฑ์เอาเงินจากทางฝั่งของอ่าทิดแย้มมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่เลย
อ่าผมมาทราบตอนเดือนธันวาครับตอนที่โดนหมายจับเขาก็บอกผมว่าเขาได้มีการกู้ยืมเงินจากทางหลวงพ่อมาแต่ผมไม่รู้ว่าโอนมายอดเดียวหรือว่าทยอยโอนมาผมทราบแค่เนี้ยครับ
ตอนนั้นที่โดนจับคือคดีของเว็บพนัน
อ่าเว็บพนัน
โอเค
ชักชวนให้เล่นการเว็บพนันแต่ผมอ่ะไม่ได้ชักชวนแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บผมเป็นผู้เล่นนะครับ
อืม
แต่เขากล่าวหามาว่าผมเป็นเจ้าของเว็บพนันประมาณเนี้ย
อืม ครับแล้วแล้วแล้วตัวบอยเองทราบไหมว่าเขาไปยืมเงินมาเท่าไหร่
อ่า อ่าที่เขาบอกผมมาที่วันอ่าที่ธันวาครับเขาบอกว่ายืมมาสี่สิบล้านเป็นการกู้ยืมเงินแล้วผมไม่รู้ว่าเส้นเงินอ่ะมันมายังไงทยอยมาหรือมาก้อนเดียว
อืมอันนั้นหลังจากที่โดนจับแล้วถูกไหม
ใช่ครับมารู้ตอนที่ตรงโดนจับแล้ว
ครับ ปกติแล้วบอยกับเกณฑ์เนี่ย
แล้ว
อ่ะเชิญเชิญเชิญ เชิญครับ
อ่าต่อเลยพี่
เอ่อปกติแล้วบอยกับเกณฑ์เนี่ยอยู่กินกันฉันสามีภรรยาใช่ไหม
มีภรรยา
ไม่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาคืออยู่ด้วยกันใช่ไหมนอนอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับอยู่ด้วยกันครับผมเริ่มมาอยู่บ้านเขาเป็นจิตจลักษณะจริงๆก็ประมาณปีกว่าๆครับผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาบ้านผมอย่างเงี้ยครับ
อืมรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเกณฑ์กับทางขออภัยนะฮะกับทางฝั่งของทิดแย้มไหม
อ่า ผมไม่ทราบจริงๆครับ
อืม เอ่อวันนี้เห็นข่าวที่ออกมาไหมครับว่าตำรวจก็ได้มีการเจอหลักฐานบางอย่างซึ่งอาจจะทำให้ทางบอยเองไม่สบายใจอย่างเช่นเรื่องราวของขอโทษนะครับเรื่องของภาพหรือคลิปต่างๆนานาที่มันอาจจะไม่ใช่คลิปที่ปัจจุบันเราเห็นกันนะมันเป็นคลิปที่ตำรวจเขาก็เก็บไว้เป็นหลักฐานของเขา
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่ามีเรื่องแบบนี้แล้วมันเชื่อมโยงไปถึงอะ บอยรู้สึกยังไง
อ่าผมที่พูดอีกรอบได้ไหมครับว่าเชื่ออ๋อว่าเชื่อไหมว่าข่าวที่ออกมาเหรอครับ
เชื่อไหม คือตอนตอนนี้ตำรวจเขาเอางี้ดีกว่าพูดตรงๆเลยบอยแบบเราผู้ชายนะขอโทษนะถ้าเกิดพูดทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะเขาบอกว่ามันมีคลิปเสียงในลักษณะเหมือน
อ่า อ่า
sex phone ระหว่างเกณฑ์กับทางพี่แย้มเนี่ยแหละ
ครับ
บอยคิดยังไงเรื่องนี้
ผมคิดยังไงอะครับ
เชื่อไหม
ผมก็ให้ครับ ถ้าคลิปเสียงมันออกมาก็ต้องเชื่อครับ
อืม แล้วแล้วคุณอยู่กับเขาทุกวันมันมันมัน
ผม
มันมีช่องว่างไหมที่เขาจะไปแอบคุยกันหรือว่าไปเปิดคอลให้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
อยู่กันทุกวันแต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าไปไปยุ่งกับโทรศัพท์เขาอ่ะพี่ผมไม่คนไม่ค่อยไปเช็คโทรศัพท์หรือว่าไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวกับอ่าโทรศัพท์ของเขาอะครับ
อ่าอ่า
ผมจะพูดยังไงอะพี่ก็คือการอยู่ด้วยกันมาเราอยู่ด้วยกันมานานใช่ไหมพี่เราไว้ใจกันอะก็คือเขาก็ไม่มายุ่งโทรศัพท์ของผมอย่างเงี้ย
อืม
มันมันอยู่กับความเชื่อใจอะพี่ แต่ถ้าผมรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์มีคลิปหลุดอะไรเงี้ยผมบอกตรงๆผมทำใจไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม อืม
อืมผมคุยกันตรงๆเลยพี่แบบผู้ชายเลยอ่ะ
ครับแต่
มีใครทำมีใครทำใจได้
ครับแต่ตอนนี้หลักฐานเส้นทางการเงินเนี่ยมันไปอยู่ที่เกณฑ์เนี่ยประมาณสามร้อยกว่าล้านนะ
สามร้อยกว่าล้านผมถามจริงๆถ้าเงินมันมามากมายมหาศาลทำไมเขาถึงเป็น อย่างนี้ครับคือว่าเขาก็ยังมีการชำระหนี้สินอยู่ครับบ้านที่ของเขาอยู่อ่ะเริ่มจากตั้งแต่เขาอยู่ห้องเช่ามาใช่ไหมพี่ เขาอยู่จากเขาอยู่ห้องเช่ามาแล้วเขาก็ย้าย ย้ายมาอยู่พฤกษาเจ็ดสิบห้าสองปีแต่เขามีการผ่อนจากธนาคารไอ้มีทำสัญญาผ่อนกันสองปี
อืม
พี่ฟังอยู่ป่ะครับอ่า
ฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับ
เขามีการผ่อนอยู่สองปีแล้วเขาส่งเดือนหกพันถึงแปดพันบาทแล้วลงค่าน้ำค่าไฟก็เหมือนเป็นหมื่นผมก็บอกเขาว่าเจนทำไมเจนถึงไม่ไปอ่ายื่นสินเชื่อธนาคารเลยแล้วก็ขอบ้านอ่ะเราไม่บ้านก็เป็นชื่อของเราด้วยแล้วเราก็ส่งไปอันนี้ส่งไปเหมือนไม่ได้อะไรเลย ผมก็พูดไปแบบนี้แล้วเขาก็มาขอยื่นสินเชื่อธนาคารที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ครับ
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งสิ่งที่ตัวบอยเข้าใจได้ก็คือว่าเกณฑ์เป็นเป็นหนี้กับทางฝั่งของท่านเจ้าคุณแย้มนี่คืออยู่ที่สี่สิบล้านถูกไหมเท่านั้นเลยอย่างอื่นไม่รู้
อ่า ครับใช่
อ่า เกณฑ์เคยให้ยืมเงินไหม
ให้ผมยืมเหรอ
เออในการเล่นเนี่ย
มีให้ยืมครับแต่ว่าผมก็คืนเขาไปแล้ว
ยืมเท่าไหร่ครับเยอะไหม
สักแสนครับ
หลักแสนนะอ่าฮะแล้วเกณฑ์ทำงานอะไรครับ
ใช่ อ่าเกี่ยวกับด้านอสังหาครับซื้อที่มาขายไปอะครับ
โอเคแล้วตัวบอยล่ะครับ
แล้วเขา อ่าทำกับแฟนครับก็คือว่าผมเป็นเขาให้ให้เอ่อถ้าเขาให้ผมไปโปรโมทขายที่ตรงไหนได้ผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
อ่าแต่เริ่มแรกของผมเลยอ่ะผมทำธุรกิจการเอ่อค้าขายมาครับ
ครับครับ
อ่าค้าขายแล้วก็ทำผักส่ง อย่างเงี้ยครับ
ครับผมเออเห็นว่าเมื่อวานไปเยี่ยมเกณฑ์มาใช่ไหมครับ
ไปเยี่ยมมาครับ
เป็นยังไงบ้างครับเกณฑ์ที่เรือนจำ
เขาก็เขาอยู่ตรงนั้นนะผมยอมรับว่ามันก็ต้องมีการหดหู่บ้างเพราะว่ามันมัน มันเป็นที่ที่ไม่อยากใครไม่มีใครอยากไปอะครับ แต่แต่ความรู้สึกที่ผมเห็นเขาก็คือเขาก็รู้สึกว่าไม่ไม่มีแรงกดดันมากอะครับ
คุณคุณได้
เขาบอกว่า
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเขา เขาไม่ผิดเขาจะสู้ เขาจะสู้
อืม
แค่นั้นผม เขาสู้อ่ะผมก็สู้เพราะว่าผมรู้เรื่องมาประมาณนี้
ครับ เอ่อบอยเองได้มีการถามเกณฑ์ไหมครับว่ามันมีเส้นทางการเงินไปถึงสามร้อยกว่าล้านเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเกณฑ์ได้บอกว่ายังไง
อืม ตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลยครับ
บอยไม่ได้ถามเกณฑ์เรื่องนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ ยังเลยครับ
อืมอืม โอเคนะครับก็
ถ้าผมถามจริงแล้วว่าอ่าที่เขาออกข่าวมาว่าบ้านโยมาเว็บแปดแปดแปดเนี่ยพี่มันไม่ใช่นะพี่ทุกบ้านทุกหลังเขาจะขึ้นได้แปดสิบแปดครับแล้วก็เลขแต่ส่วนบ้านของแฟนเนี่ยก็คือมีแปดอยู่ตัวท้ายเขาเบอร์ตัวกลางไว้อะพี่แล้วเขาก็เอาเหมาว่าเอาเหมามารวมกันทุกบ้านมีแปดสิบแปดทับห้าแปดหรือว่าแปดสิบแปดทับ
อืม
อ่าหกแปดประมาณเนี้ยมันก็ต้องเป็นสไตล์เนี้ยครับก็คือบ้านเขาเริ่มที่แปดสิบแปด
อืม
แล้วก็ไอ้รถอ่ะที่เขากล่าวหามาว่าเออ รถเออมีการเคลื่อนที่ย้ายหนีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ย้ายหนีก็อยู่บ้านครับ
ครับ
ก็คือตอนนั้นเขาถูกอ่า เขาต้องเขาอยู่ที่กองปราบใช่ไหมพี่ ก็คือเราก็ต้องไปดูเขาด้วยอะครับ
อืม
รถก็ต้องออกไปทำธุระก็คือไปดูเขาอะครับว่าเกี่ยวกับรูปคดีความของเขาเนี่ย
ครับเอ่อทิดแย้มเองตอนเป็นพระเนี่ยเคยเคยไปที่บ้านของเกณฑ์กับบอยไหม
อ่าแล้ว ไม่เคยครับก็คือ ที่เขาไปถามที่นักข่าวทุกคนน่ะที่เขาไปถามรอบบ้านนะครับ เขาเราก็มีบ้านหลังนึงที่บอกมาว่าเคยเห็นพระมาแต่ไม่รู้ ว่าพระวัดไหน คือ อันนี้คือผมตอบได้เลยว่าเจ้าอาวาสไม่เคยมาบ้านแล้วพระที่มาเป็นพระวัดอื่นครับ พระจากต่างจังหวัดเพราะว่าเป็นการนิมนต์มาครับ
อืม โอเคก็คือยืนยันนะครับว่าตัวบอยเองก็คือไม่เคยเจอกับทางเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง
ใช่ แล้วแล้วแล้ววันนั้นก็คือมีมีคนอยู่เยอะด้วยครับที่มางานนะครับ
ครับผม ได้ครับ
ใช่แล้วเขาแจกพระก็ไม่ใช่วัดไร่ขิงด้วยครับ
อ่า โอเคโอเค
เขามีการแจกพระด้วยใช่
ครับผมเอ่อสุดท้ายเกณฑ์ไม่เคยเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวัดไร่ขิงหรือว่าเรื่องของการที่ไปเอ่อโอนเงินมา
แล้ว
หรือแม้กระทั่งพระเอกพจน์รู้จักไหม
ผมไม่ทราบครับก็ที่ผมให้ทางสำนวนที่กองปราบไปครับว่าที่เขา
ไม่ทราบเลยนะ
อ่าให้เอาเขาเรียกว่ากระดาษมาให้ผมดูก็ผมไม่ทราบบุคคลเหล่านั้นเลย ผมรู้จักแค่เกณฑ์แค่คนเดียวอ่ะ
โอเค
แล้วจะให้ผมรู้ได้ยังไงอ่ะ
โอเค ได้ครับบอยครับก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ
อ่าแล้วก็
ครับ
มันมันมีข้อเท็จจริงหลายๆอย่างอะคือแบบว่าที่เขาออกข่าวมาแล้วมันไม่เป็นความจริงอะครับพี่แต่ผมจำไม่ได้อะผมต้องไปตามไล่ข่าวดูว่าไหนที่ไม่เป็นความจริงมั่งอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวยังไงพี่ลองติดต่อไปทีนึงบอยลองดูแล้วกันว่าอันไหนที่บอยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วอยากจะชี้แจงเนาะ
อ่ะเพราะเพราะว่ามันเป็นข่าวซ้อนข่าวมาอีกทีแล้วเขาก็ไปเล่นข่าวกันแบบใส่ใส่ใส่ไปอีกทีเนี่ยครับมันแบบมันบิดเบือนจากความจริงที่เราให้ไปอะครับ
อ่ะ โอเค
แล้วรถของเขาอ่ะเขาก็เขาก็ยังผ่อนอยู่นะครับ
ก็คือเขายังมีหนี้สินอยู่เลยจะไปเป็นเอาเงินมาสามสี่ร้อยล้านได้ไงถ้ามีเงินสามสี่ร้อยล้านคงไม่มีหนี้สินแล้วแหละ
ใช่ใช่ อ่า ถ้ามีสามสี่ร้อยล้านทำไมมีหนี้สินแล้วก็พวกคอนโดเขาก็ยังทำจำนองขายฝากกันอยู่เลยครับ
อ่ะ
ก็เขาเอาเงินมาหมุนอีกที ผมก็ไม่เข้าใจ
ถ้า ถ้าสุดท้าย เรื่องราว
แล้วพูดถึง
โทษนะบอย
แล้วคอนโดอ่ะที่เขาบอกอ่าครับ
เรื่องสุดท้ายถ้าเกิดเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นออกมาเนี่ย
แล้วคอนโด อ่า
มันไม่ได้เป็นอย่างที่บอยคิดมันกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างตำรวจเองมีหลักฐานเนี่ย
อืม
บอยยังไง
บอยยังไงก็คือ แบบว่ารู้สึกยังไงก็หรอครับ
ไม่คือจะทำยังไงต่อไปจะสู้กันต่อไหมหรือยังไงถ้าเกิดอย่างที่บอยบอกว่าจะสู้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตำรวจก็บอกเขามีหลักฐานทุกอย่างเนี่ย
อืม ผม
ถ้าถ้ามันพลิกไปจากความรู้สึกของบอยอ่ะ
ก็ต้องดูอะครับก็คือตอนเนี้ยผมอะยังเชื่อใจเขาอยู่
ยังเชื่อใจอยู่นะ
ผมยอมรับว่าผมยังเชื่อใจเขาอยู่ใช่ผมก็อยากจะฟังจากปากเขาจริงๆ
โอเค อืม โอเคก็คือจะถ้าเกิดว่ามันจริงก็จะจบความสัมพันธ์เลยถูกไหม
ก็คือตอน ผมขอยังไม่ตอบได้ไหมอันนี้
โอเค
มันมันก็กระทบจิตใจเหมือนกันเพราะว่าเรา
โอเค รักกันมานานนะเนอะ
ใช่
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนี่ร้องละ
พอคุยกันมา
บอยร้องไห้ตลอดเลยเหรอ
มันกระทบจิตใจเหมือนกันนะพี่ ผมไม่ได้ว่าผมตอแหลจะมานั่งร้องไห้แบบนี้ตลอดหรอกนะพี่บางอย่างอะถ้ามันกระทบจิตใจเราอะ
อ๋อ อืมเข้าใจ นะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนบอยเดี๋ยวยังไงพี่อาจจะขอติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเข้าเข้าโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผมบอยขอบคุณครับขอบคุณครับบอยครับ อ่าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ